ก็วันนี้เรามีเครื่อง เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับ มาในการเปิดไม่ติด ทีนี้ผมเจอจุดเสียแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการประกอบเครื่องไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ะ เครื่องเนี่ยมาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็ตัวเมนบอร์ดเนี่ย เอ่อมีอาการช็อตนะครับ อ่า ช็อตจะช็อตศูนย์โอห์มนะครับ อยู่แถวๆลายตรงนี้นะครับ ผมก็ทำการแกะรื้อตัวเมนบอร์ดมานะครับ อ่า ลองต่อ ลองต่อตรงดูเนี่ย กระแสเข้าไปที่ตัวเมนบอร์ดแล้วนะครับผม แต่ว่า ถ้าเราต่อ ตัวบอร์ดเล็กนะครับ หรือว่าบอร์ด ไอ โอ ตรงเนี้ย นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเปิดไม่ติดนะครับ อ่า ถ้าเราเสียบตัวบอร์ดเล็กตรงนี้นะครับ ตัวเครื่องจะเปิดไม่ติดนะครับ และเครื่องเนี่ยมีอาการช็อตนะครับ แต่ถ้าเราลอยบอร์ดโดยที่เราไม่ไม่ต้องใส่ตัว ไอ โอ ตรงนี้เนี่ย ตัวเมนบอร์ดนะครับ จะสามารถเปิดติดขึ้นภาพได้นะครับ อ่ะ ผมก็แกะตัว ไอ โอ มาดูนะครับ ว่ามี มีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ผมก็มาลองไล่ วัดไฟนะครับ นี่ผมลองไล่วัดลายตรงนี้ดูนะครับ อ่ะ ผมมาลอง ไล่วัดไฟลายนี้ดูนะครับ ที่เป็นตัว C นี่ ตัว C ตรงนี้นะครับ ปรากฏว่า C พวกนี้นะครับ มีอาการช็อตนะครับ ศูนย์โอห์มนะครับ ก็คือขึ้นค่า ศูนย์โอห์มเนี่ยทั้งสองฝั่งเลย นะครับ แสดงว่าลายเนี้ยเกิดการช็อตอยู่นะฮะ อ่ะ ผมก็ลองจ่ายไฟเข้าไปในลายนี้ดูนะครับ ลายที่เป็นตัว C พวกนี้นะครับ ว่าอ่ามันจะไปเสียตรงไหนนะครับ ไปช็อตอยู่ตรงไหนนะฮะ ผมก็มาเจอตัว C ตรงนี้นะครับ จะมี C อยู่ทั้งหมดสองตัวนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ผมถอดไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่ผมถอดไปเนี่ย มันมีอาการ ตัวมันเนี่ยมันแตกนะครับ ตัว C เนี่ยมันแตก มันเลยทำให้ตัวค่าโอห์มนะครับ ลงกาวและ เกิดอาการช็อตอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำการแก้ไขให้มันหายช็อตได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง วัดค่าโอห์มดูนะครับ อ่าถ้า ถ้าถ้าบอร์ดมีอาการช็อตนะครับ มันจะขึ้นเป็น ค่าแบบนี้นะครับ นี่จะขึ้นค่าต่ำแบบนี้นะครับ ประมาณศูนย์โอห์มนะครับ หนึ่งโอห์ม อ่ะประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดสาม โอห์มนะครับ อันนี้คือค่าลงกาวนะครับ ตอนนี้ผม วัดกาวอยู่นะครับ แต่ถ้ามาวัดที่ตัวอุปกรณ์เนี่ย มันจะต้องมีขึ้นค่าบ้างนะครับ อ่าอย่างอันนี้ขึ้นค่าเป็น K โอห์มนะครับ สองร้อยเอ่อ ยี่สิบเก้านะครับ สาม สิบ โอห์ม อ่า สามสิบ เค โอห์ม นะฮะ อ่ะ อันนี้คือไม่ช็อตนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ ผมวัดลายตรงเนี้ยตัว C ที่ผมให้ดูเมื่อกี้ครับ มันมีอาการช็อตลงศูนย์โอห์มอยู่นะครับ อ่า มันเลยทำให้พอเราต่อสายเข้ามาที่ตัวบอร์ดใหญ่เนี่ย ตัวบอร์ดใหญ่ก็เกิดการช็อตด้วยนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็ หายช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฝั่งหนึ่งศูนย์ ฝั่งหนึ่งเป็นกาวนะครับ ตัว C ฝั่งหนึ่งจะเป็นกาว อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟก็จะมี ค่าอยู่นะครับ อันนี้เป็น เจ็ด เอ็ม โอห์มนะครับ ก็คือชุดลายไฟสูงเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมทำการซ่อมไปนะครับ ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลองประกอบแล้วก็ลองเปิดเครื่องเทสกันดูนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปก็ใส่ตัวพัดลมนะครับ ระบายความร้อน
ฮัลโหล
โหลพี่
เออว่า
แต่ไม่ให้ผมทำไงพี่
ฮะ
เปลี่ยน
อะไรนะ
แต่หน้าจอดำต้องทำไง
ประกอบไงนั่นน่ะบอร์ดที่อยู่ลองประกอบดูนะ
เอาไอ้นั่นออกไอ้นี่เข้าไปอ่ะ
มันมีบอร์ดหนึ่งอยู่ใช่ไหม เออเอาบอร์ดบอร์ดนั้นออกมา
อันนั้นพี่บอกใครอะพี่
บอร์ดออฟฟิศเนี่ยเอาลองมาลอง test แต่ลืมเอามากลับมาลืม
เปลี่ยนการ์ดจอด้วยนะ
อืมเออแล้วแล้วก็เปลี่ยนการ์ดจอ
เอาแบบ
แล้วก็เปลี่ยนการ์ดจอที่ติดไปด้วย
เปลี่ยนไปเลยไอ้ที่ห่อเลย
อืมอืมที่ห่อแยกอ่ะ ก็ก็เปลี่ยนเปลี่ยนการ์ดจอใส่บอร์ดอันที่แพ็คอันนั้นไว้อยู่เสร็จปุ๊บแล้วก็ประกอบเข้าไป
ใส่ไงพี่การจอ
ลองแกะดูดิจะเข้าใจไอ้ตัวแต่บอร์ดอันนั้นอ่ะมันไม่มีช่องใส่การ์ดจอ ต้องไปเอาไปบอร์ดที่ที่แพ็คมา
ต่อไปใส่ตัวซิงค์ระบายความร้อนนะครับ
อ๋อไอ้ตัวนี้นะเนี่ย จะมีซิงค์นะใหญ่ๆอ่ะ
คือไอ้บอร์ดที่อยู่ในเครื่องอ่ะตัวนั้นมันใส่การ์ดจอไม่ได้มันเป็นบอร์ด test เฉย
ได้พี่ ตัวจริง
เออถ้าตัวที่ห่ออยู่อ่ะมันจะมีช่องใส่การ์ดจอก็เปลี่ยนการ์ดจอด้วย
ต้องเอาซิงค์ออกแล้วก็เอาการ์ดจอใส่
ถูกต้องใช่ใช่
ไป แค่นั้นใช่ไหม
อืมก็ลองเปิดไอพีดูก็ได้กูก็จำไม่ได้ว่าตัวนี้น็อตแม่งเยอะเลยเฮีย
แล้วแรมอ่ะแรมย้ายออกไปไหน
แรมเหรอ มีป่ะตรงนั้นอ่ะไม่มีเหรอ
มันมีอยู่ในทั้งสองมาเลยอ่ะ
เออก็น่ะอันไหนก็ได้ลอง test แค่ test ดูเฉยๆว่าได้ไม่ได้อะไรยังไง
เอ๊ะ
เออเออ
ลองมาดู
ลองดูลองดู
อ่าต่อไปเราจะใส่ตัวสาย Wi-Fi กันนะครับ โอเค ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวแบตเตอรี่แล้วก็ปิดฝาหลังเลยนะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ สาขาเขาแจ้งมาด้วยนะครับ ว่าตัวจอเสียด้วยนะครับ เหมือนจะจอแตกนะครับ แต่ว่ายังพอเห็นภาพอยู่ เดี๋ยวเรามาลอง เปิดดูกันนะครับ ถ้าเปิดติดก็แสดงว่าใช้งานได้นะครับ พอดีลูกค้าเขา ใช้แบบต่อจอนอกเอานะครับ เขาไม่ได้จะเปลี่ยนจอนะครับ ตอนนี้กระแสขึ้นมา สามจุดสี่ แอมป์แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราดูว่าจะขึ้นแสงขึ้นภาพไหมนะฮะ อ่ะตอนนี้ก็ขึ้นแสงมาแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยจะแตกมุมตรงทางด้านล่างนะครับ ก็แสดงว่าเครื่องเนี่ยเปิด ติดแล้วนะครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ สามารถต่อจอนอกนะครับ ต่อ external เอ่อ external display นะครับ ก็ ใช้งานได้นะครับ อ่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ ไลฟ์สดซ่อม เครื่อง MacBook นะครับ เอ หนึ่งห้าศูนย์สอง นะครับ ถ้า ช่างท่านไหนนะครับที่ติดงานอยู่ก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ ดูคลิปอื่นๆของทางร้านได้นะครับ ส่วนลูกค้านะครับที่ต้องการที่จะซ่อมเครื่องในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็สามารถส่งเครื่องเข้ามาได้นะครับ ทางร้านเนี่ยจะมี สาขาอยู่ตามห้างนะครับ ก็จะมีทั้งหมด หก สาขานะครับ มีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับ เดอะมอลล์ บางแค เดอะมอลล์ บางกะปิ แล้วก็ ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับ ก็ถ้าสะดวกสาขาไหนสามารถ เข้ามาหาช่างที่หน้าร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ